มาต่อกันใน part ที่ 3 นะครับผมสำหรับเกม FANTASIAN Neo Dimension นะครับผมหลังจาก part ที่แล้วที่ผมขึ้นไปด้านบนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ที่มีแมวนอนอยู่ตรงนี้ไม่รู้มันตุยหรือเปล่านะ น่าจะนอนเฉยๆแหละมั้งน่าจะไม่ตุยหรอกมั้งเนี่ย แล้ว part นี้ที่ผมอยากจะไปคือด้านล่างตรงนี้ไม่ก็ด้านซ้ายหรือไม่ใช่ดิด้านขวาลงมาด้านล่างไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมนะเห็นคนยืนเฝ้าทางอยู่ World Map อันนี้ออก World Map เหรอเดี๋ยวออกไปดูแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่ให้ออกอ่ะข้างนอกมันอันตรายนะถ้านายไม่มีเหตุผลที่จะออกไปฉันคงให้นายไปไม่ได้อ่ะมันต้องมีภารกิจหรือว่าอะไรสักอย่างมั้งถึงจะออกได้นะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะที่เหลือก็มีแค่ด้านขวาที่เรายังไม่ไปอ่ะ คุยกับคนนี้ก่อนแล้วกันนะบางทีอาจจะมี quest ให้ทำ มั้งนะยินดีต้อนรับสู่ Sandsea Temple มีร้านขายของใกล้บ้านคุณสุดเป็นมิตรมิจฉาชีพเลยเหรอไม่จะกวนตีนเลย ไปก็ได้วะ คุณลุงคนนี้เหรอเฮ้ยเลโอรู้จักเราเหรอ กลับมาแล้วเหรอเป็นยังไงบ้างอ่ะ มันจะรู้ไหมมันยิ่งไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะไอ้หมอนี่ เรารู้จักกันใช่ไหมอ่ะทำไมรู้จักเขาจะทักแบบนี้เหรอเร็วเอ้ยหัวนายไปกระแทกอะไรมาอย่างนั้นเลยฉันขอเดานะนายมาเพื่อกินไข่เจียวใช่ไหมโอ้ยลุงก็ตีเหมือนไม่รู้อีกไม่เอะใจกันบ้างหรือไงเนี่ยนี่มันเป็นความพิเศษของฉันเลยนะนายจะไม่พอใจจริงๆใช่ไหมฮะ <laughs> ผมคิดว่าไม่นะ เอานี้ตรงนี้คือ quest เหรอ และแล้วก็เข้ามา ที่นี่นี่มัน
待ってろ。オムライスすぐ作ってやるから。
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทำข้าวไข่เจียวให้อ่ะ
記憶がないんだ。
ฉันจำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะ
はあ？
変な工場にいて、変なロボットに襲われて。
ผมอยู่ในโรงงานประหลาดแห่งหนึ่งน่ะแล้วผมก็ถูกหุ่นยนต์ประหลาดประหลาดโจมตีอ่ะจากนั้นหุ่นยนต์พูดได้สองตัวก็เข้ามาช่วยผมไว้อ่ะหุ่นยนต์โรงงานเหรอนี่นายพูดเรื่องอะไรของนายน่ะผมไม่รู้จริงๆนะผมจำได้แค่นี้แหละ
本気でわからねえのか？俺のオムライスの味も？
นายลืมทุกอย่างจริงๆเหรอ แม้แต่ไข่เจียวแสนอร่อยของฉันด้วยอย่างนั้นเหรอเอ้ยหัวจะปวดเว้ยนายต้องล้อฉันเล่นอยู่แน่ๆ
宝探しをしてた。俺が？
คุณกำลังจะบอกว่าผมกำลังตามล่าหาสมบัติใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่แล้วและใน Mecha Infestation ของทุกสถานที่ การล่ากลุ่มทรัพย์ใน Mecha Infestation เหรอ หรือว่าอ่านว่า Infestation วะ อันนี้ไม่รู้นะ บางทีการมองดูของที่นายได้รับมาทั้งหมดมันอาจจะทำให้นายจำอะไรได้ขึ้นมาบ้างก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาของที่นายหามาได้เมื่อก่อนมาให้ดูอ่ะ มาดูดิ นั่งบื้ออยู่ทำไมอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปขอคุยกับคนนี้ก่อน ด้วยความที่เครื่องจักรมากมายขนาดนี้ใครจะรู้ล่ะ ว่าใครจะมีเวลาอยู่ได้นานแค่ไหนอ่ะนายต้องเพลิดเพลินกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต เช่นการใช้เวลาทั้งวันอยู่ในบาร์โปรดของนาย วันนี้อะไรท่าทางจะเมาหนักนะเนี่ย เมาละไอ้ฉันละฟังนะ นี่คือ Story Eyes นะ อาการออกขนาดนี้ แล้วคนเมามันจะรู้เรื่องแบบนี้ได้ยังไงหรอน่าจะบ้าหรือไงอ่ะไอ้เมายังไม่เมาสักเท่าไหร่นะเนี่ย คนเมามักไม่ยอมรับ เวลาการเสือกหน่อย คุณเชื่อไหมว่าในที่สุดเราก็ได้รับตั๋วเรือสำราญสุดหรูแล้ว นี่มันทะเลทรายแล้วคุณหนู เรือสำราญอะไร ฉันไม่รู้นะ พวกเขาบอกว่าพายุใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปีกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้เร็วๆนี้นะ ช่างมันแล้วกันไป ว้าวเยอะชิบ หุ้ยทางลับเหรอ ว่าเราก็นึกว่าไอ้นี่ ทุกครั้งที่นายกลับมาจากการเดินทางนายจะทิ้งสมบัติของนายไว้ที่นี่เสมอเลยนะ เราก็ตามไปดูดิ เชฟ ว้าว ทำไมมันดูไม่เป็นระเบียบแบบนี้ล่ะเนี่ย
この場所が。
สถานที่ตรงนี้ที่มันอะไรกันเนี่ย จนถึงตอนนี้มันยังแทบจะไม่รู้อะไรเลยอะมันคือกล่องของเล่นขนาดเล็กนะ
プチトイボックス。
ฮะ
ネーミングセンスゼロだな。
กล่องของเล่นขนาดเล็กอย่างนั้นเหรอทำไมถึงได้ตั้งชื่อโง่ๆแบบนั้นล่ะนายเป็นคนตั้งชื่อให้มันเองนี่งั้นนายก็โง่อะดิ <laughs> ไม่หลอกด่าคนและสะใจไว้เดิมทีที่นี่เป็นห้องของเบอร์นาร์ดนะเบอร์นาร์ดเหรอแล้วใครคือเบอร์นาร์ดเนี่ยมึงไม่รู้อะไรสักเรื่องเลยจริงๆเลโอโอ้ย นี่หัวนายกระแทกแรงขนาดไหนเนี่ยเบอร์นาร์ดเป็นพ่อมึงนะเลโอทำไมต้องเน้นคำนั้นด้วยล่ะเนี่ยรู้สึกเจ็บๆยังไงไม่รู้ฮะพ่อของฉันเบอร์นาร์ดอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ฉันคิดว่าฉันน่าจะจำได้นะใช่พ่อของฉันสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาลองมองดูรอบๆไปสิหวังว่านายจะจำอะไรขึ้นมาได้นะฉันจะเตรียมไข่เจียวไว้รอนายนะ โอเคได้เวลาสำรวจครับผม ในกล่องนี่มีอะไรไม่ใช่ในกล่องดิโน้ตเล็กน้อยนี่คือลายมือของฉันใช่ไหมเนี่ยทำไมมันไก่เขี่ยแบบนี้เนี่ย อะไรวะวันที่8ตุลาคมถึงโรงงานวันที่14ตุลาคมออกเดทกับเจ้าหญิงเจ้าหญิงเหรอฉันได้ออกเดทกับเจ้าหญิงเนี่ยนะหรือว่าพอฉันชอบใครสักคนฉันจะเผลอเรียกเขาว่าเจ้าหญิง สงสัยน่าจะเป็นอย่างหลังซะมากกว่านะไข่ข้าวซอสมะเขือเทศเหรอประตูอะไรเนี่ยเปิดไม่ได้เลยฮะ
鍵がかかっているな。
ดูเหมือนว่ามันจะล็อกอยู่นะ มันล็อกอยู่ฮะดูเหมือนว่ามันต้องใช้รหัสผ่านฮะ แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงรหัสผ่านอันไหน1008ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห ไม่ว่าจะเลือกอะไรก็โดนนะ
蹴散らすぞ。
เฮ้ยทำไมมันอยู่ในสถานที่อย่างนี้วะไฟเลยไฟสแลชได้ไหมไม่ทันละสแลชโดนไหมไม่โดนโดนอันเดียวเองอ่ะ ไม่เป็นไรโดนอันเดียวไม่ใช่ปัญหา ฮิวด้วยเหรอ โอ้มึงมีฮิวด้วย มันโหดกว่าไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าวะเนี่ย มาสไลด์ไปอีก200อ่ะ ดูขีดเลือดมันตรงไหนวะเนี่ยโจมตีธรรมดาก็บอกจัดการทีละตัวก่อนนี่โอเคตุยไปตัวหนึ่งอะ ตัวที่สองมึงเกียมขีดนี่ มาดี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 skill แช่แข็ง skill สวยชิบหายเอาอีก250ตายไปซะ ชนะเว้ย ไม่ได้อะไรเลย เออ ขึ้นมาได้สักที เห็นทีว่าต้องพักผ่อนก่อนฮะ มีอะไรอีกไหม ในตู้นี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง เหมือนจะมีโน้ตฮะรหัสผ่านวันที่เหรอ รหัสผ่านคือวันที่แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เครื่องนี้คืออะไร
これはなんだ？
นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่รู้อีกฮะไม่ดีเลยฮะฉันจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนมันจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะ
持っておこう。
โอเคฉันจะเก็บมันไว้ก่อนแล้วกัน ได้รับเครื่องจักรที่ไม่รู้จักไม่รู้จักก็เอามาเก็บไว้ก่อน อันนี้ล็อกอยู่รหัสผ่านคือวันที่เหรออันนี้ออกวันที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวันที่เท่าไหร่ เอาเลือกอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ นี่
開いたぞ。
เฮ้ยเปิดได้แล้ว เอาได้เฉยเว้ย โอ้โหอย่างเท่
この文様。
สัญลักษณ์นี้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฉันจำได้แล้วโอ้ในที่สุดก็มีเรื่องที่มึงจำได้สักทีเลโอใช่แล้วนั่นแหละนี่คือสมบัติที่ฉันเจอในเบชาอินเตอร์เฟชั่น ได้รับหน้ากากลึกลับแล้ว
奥にレバーっぽい。
เหมือนจะมีคันโยกอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยอยากโยกดูจังเลยสงสัยอ่ะดันคันโยกหรือว่าดึงคันโยกดึงคันโยกอันที่สองดึงเลย เราเป็นคนช่างสงสัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะฉันรู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรบางอย่างแน่นอนอ่ะแต่ฉันจำไม่ได้นี่สิว่ามันคืออะไรอ่ะอยากดึงใหม่จังเลย
奥にレバー。
อันนี้ลองดันคันโยกดูแล้วกันนะดัน ชึบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะฉันรู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรบางอย่างนะแต่ฉันจำไม่ได้แล้ว
何も起きない。思い出せ。
ว่ามันมีไว้ทำอะไรอ่ะกลับแล้วกันนะ
まだ何か。
ฉันรู้สึกเหมือนมีอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำนะ ตรงนี้ล็อกอยู่ ใช้รถคีย์เพื่อเปิดใช้ดิเรามีใช่ไหมคุณไม่มี <laughs> นั่นไง ในนี้เหรอ มีโน้ตบางอย่างอยู่รหัสวันคือวันที่ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็คันโยกตรงนี้ก็กดอีกทีมีอะไรไหมนี่ไงตุลาคมวันที่8ตุลาคมวันที่14ตุลาที่14เป็นเดทของเจ้าหญิงแล้วเราต้องใส่รหัสตรงไหนวะใส่รหัสต้องใส่ตรงไหนสถานที่แปลกๆสำหรับเชือกเหรอมีบางอย่างน่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เฮ้ยเอาเปิดเฉยโอ้มันเปิดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะใครเป็นคนคิดเนี่ยคิดได้ยังไงคิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยใส่อารมณ์เยอะไปไหมเนี่ย เอาไปดู Ruby S น่าจะครบแล้วหรอมั้งน่าจะไม่มีอะไรที่ต้องทำอีกแล้วออกเลยแล้วกันก็รู้สึกว่าเหมือนต้องทำอะไรบางอย่างยังไม่จบละอันนี้ก็เปิดยังไม่ได้อีกแล้วเราต้องทำอะไรอีกวะตรงนี้อีกทีเหรอปล่อยมันทิ้งไว้แบบนี้ดึงวะดึงก็แล้วดันก็แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะอะไรวะผมจะติดอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยดึงก็แล้วดันก็แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะต้องมาตรงไหนอีกเนี่ยโอ้ยเราจะไปตรงไหนอ่ะสมุดนี่เหรอ มาที่โต๊ะนี้หรือเปล่า
世界地図。
แผนที่โลกสองใบที่แตกต่างกันจากสองโลกที่แตกต่างกัน
重なった世界。
แผนที่โลกที่แตกต่างกันและทับซ้อนกันและมีเครื่องอะไรสักอย่างและก็หน้ากากนี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
どうだ、なんか思い出したか？
โอ้จำอะไรบางอย่างได้หรือยังอ่ะก็ประมาณหนึ่งนะแต่ไม่มากเท่าไหร่อ่ะก็ยังดีอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะนายหิวเหรอโอ้ยเขาปวดหัวเขากุมหัวอยู่มันหิวตรงไหนมันดูตรงไหนว่าหิวนะไม่ได้กุมท้องอ่ะฉันทำไข่เจียวไว้ให้แล้วนะยัดชื่อนายไว้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ถึงหน้าคนนี้อีกแล้วนั่นเธออีกแล้วอ่ะผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเหรอของเมื่อวันก่อนน่ะเหรอ คุณรู้จักเธอเหรอ เนี่ยพอเป็นเรื่องผู้หญิงแล้วตาตั้งเลยนะมึงอ่ะ ก็มีผู้หญิงคนนึงลากนายมาที่เนี่ย หลังจากที่นายมีปัญหาอะไรบางอย่างอะนายอยู่ในสภาพที่แย่มากเลยนะ นายหมายถึงเธอคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ เธอช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ เธออาศัยอยู่ที่ร้านดูดวงในเขตเมืองเก่าอ่ะ ร้านดูดวงเหรอ ผมคิดว่าถ้ามีใครบางคนสามารถบอกได้ว่าผมเป็นใคร ก็คงจะดีไม่น้อยอ่ะ ผมจะไปเช็คดูนะ ถ้าอยากไปที่เขตเมืองเก่าแล้วก็ให้เดินขึ้นเส้นทางใกล้กับจัตุรัสสาธารณะนะ เราไปแล้วมันไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าตอนยังไม่มี quest ก็เลยไปไม่ได้ ออกเลยไหม ไป เว้ยผมยังไม่คุยกับคนนี้เลยสวัสดีครับ มีทางออกอยู่ใจกลางเมืองนะ แต่ฉันไม่ไปคนเดียวแน่นอน น่ากลัวอันตรายอ่ะ ข้างนอกนั้นมีแต่สัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย เล่นกับแมวเหรอเล่นด้วยได้ไหม น้องแมวน่ารักจังเลยนะคะ ใกล้กับจัตุรัส คงไม่ใช่ทางนี้แน่ๆแต่ทางนี้มันมีทางให้ไป ผมก็สงสัยซะด้วยสิ เดินมาดูก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ นายมาที่นี่เพื่อทำงานเหรอ หรือแค่มาดูเรือสำราญสุด luxury แหละเอาไว้คราวหน้านะ ไปก็ได้ สวัสดีครับ คนนี้อ่ะ คนนี้ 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 คุยด้วยหน่อย คุยด้วยหน่อย ไปไหนแล้วหมาวิ่งมา ไปทางนี้ดูแล้วกัน โป๊ก็มีทางไปเยอะจังเลยอะ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย เฮ้ย มองอะไรอยู่วะเนี่ย สมบัติชิ้นนี้ไม่เห็นจะน่าชื่นชมตรงไหนเลยอะอะไรวะพี่ มึงเป็นไรครับพี่ มันเป็นของขวัญจากเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายดังนั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ๆ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขานำมันกลับมาจากที่ไหนสักแห่งที่เต็มไปด้วยแบคทีเรีย เก็บมาทำไมล่ะ แต่มันอาจจะมีประโยชน์อะไรก็ได้นะ ถ้านำมันกลับมาน่ะ ถ้านายสามารถเปิดมันได้อะสรุปว่ายังเปิดไม่ได้อยู่วิทางนี้ก็ไปได้ มีไก่ด้วย ขึ้นไปข้างบนเลย ใกล้จัตุรัสเมืองเก่า สวัสดีครับ โอ้โห วิ่งขึ้นและลงเนินเขาแห่งนี้ เคล็ดลับความมีชีวิตชีวาในวัยเยาว์ของฉันน่ะ <laughs> เอาเราขึ้นไปได้นี่หว่า ดูนั่นสิอนาคตของเราอะ ไม่ <laughs> อะไรกันเนี่ยสองคนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอคุยด้วยหน่อย ฉันพาแฟนมาที่นี่เพื่อมาชมวิวเนี่ยแต่พอพาขึ้นมาถึงแฟนฉันดันสวยกว่าวิวซะได้ ให้ตายสิ รู้งี้นั่งดูหน้าแฟนที่ข้างล่างซะก็ดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นมาให้เมื่อยด้วยอ่ะป่วยชิบหาย เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้ด้วยหอคอยทรายชั้นที่1เรายังไม่ได้มีธุระตรงนี้ เราจะไปที่เขตเมืองเก่าหาผู้หญิงคนนั้นน่ะ ที่แบกเรามา ร้านตะลุงนั่นน่ะ แบกอะ ไม่น่าจะใช่แบกอุ้ยตรงนี้มีของให้เก็บ น่าจะไปไม่ได้อะ ไปที่จัตุรัสกลางเมืองแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยว save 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 ก่อน save ก่อน โอเค save ไว้ละ save ทับไปเลยไป เอาไปเล่น part หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยาวไปไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ part นี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยมีแต่ส่วนมากจะเป็นเนื้อเรื่องกับการคุยไม่ค่อยมีฉากสู้แล้วก็ไม่นั่นแหละช่างเหอะไปต่อกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด part หน้านะสำหรับคลิปนี้ไปละ